พี่นิด สวัสดีจ้ะพี่
ยายฟ้าวันนี้ลมอะไรพัดแกมาหาฉันถึงที่นี่ปกติอะแกไม่ค่อยมีเวลาไม่ใช่หรอและแกมาแกก็รีบกลับ
พี่นิดพอดีว่าฉันได้ข่าวว่าบ้านพี่ได้ค่ารื้อถอนแล้วเหรอพี่ แล้วเขาก็ลือกันว่า ได้ตั้งเยอะเลยใช่ไหมพี่นิดเป็นความจริงหรือเปล่าพี่
จริงสิยายฟ้าแต่ฉันก็ไม่คิดเลยนะว่าแกจะรู้เรื่องเร็วซะขนาดนี้และแกมาวันเนี้ยแกมีธุระด่วนอะไรหรือเปล่าหรือว่าแกจะมาถามเรื่องค่ารื้อถอนบ้านฉันอย่างเดียว
พี่นิดเอาตรงๆเลยนะพี่ในฐานะที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะฉันก็จะไม่อ้อมค้อมแล้วกันนะถ้างั้นฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ว่าตาน็อตลูกชายฉันมันมาอยู่ที่นี่อ่ะมันทำดีกับยายไม้ลูกสาวพี่ไหมแล้วตาน็อตอ่ะมันทำดีกับพี่ไหม
ตาน็อตอะทำดีกับมายมาตลอดเลยแหละตาน็อตเขาก็เคารพฉันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยทำไมหรอสองคนนั้นเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าเปล่าเปล่าพี่นิดไม่มีอะไรหรอก คือว่า ถ้างั้นฉันพูดตรงๆนะพี่นิด ที่ฉันมาวันนี้ฉันกะจะมายืมเงินพี่หน่อยอ่ะขอความช่วยเหลือหน่อยนะพี่นะ คือว่าตาบิ๊กลูกชายคนเล็กของฉันอ่ะมันทำธุรกิจพี่นิดแต่ว่ามันขาดทุนไงพี่แต่ว่าพี่ไม่ต้องกลัวนะตาบิ๊กลูกชายฉันมันเป็นคนฉลาดพี่หัวมันดีถ้าเกิดว่ามันมีเงินก้อนเนี้ยไปช่วยมันหมุนนะพี่มันก็คงจะกอบกู้สถานการณ์คืนได้นั่นแหละ แต่ก็อย่างว่านะพี่ ถ้าเกิดว่าตาน็อตอ่ะมันรู้ว่าน้องชายมันลำบากอ่ะมันก็คงจะรู้สึกไม่ดีหรอก แต่ว่าตาน็อตมันไม่ค่อยมีเงินนะพี่ ฉันก็เลยมาหาพี่นิดโดยตรง แล้วฉันก็คิดว่าพี่นิดอ่ะต้องช่วยฉันได้แน่นอนนะพี่
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองและเรื่องที่แกมายืมเงินฉันเนี่ยยายมายกับตาน็อตรู้เรื่องนี้ไหม
อ๋อไม่รู้ไม่รู้พี่นิดฉันไม่ได้บอกใครเลยและอีกอย่างน่ะฉันก็เกรงว่ายายมายมันเป็นคนกลางมันต้องลำบากใจแน่เลยพี่นิดฉันก็เลยมาคุยกับพี่สองคนนี่แหละ
และแกตั้งใจจะมายืมเงินฉันเท่าไหร่ล่ะ
อืมแต่บิ๊กมันขาดทุนอยู่2 ล้านนะพี่นิดฉันก็เลยกะว่าจะยืมสัก2 ล้านนะพี่
โอ้ยายฟ้าฉันฟังผิดไปหรือเปล่าบ้านฉันไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกนะเงินต้อง2 ล้านโอ้ยแกเนี่ยทำฉันหัวใจวายเลยนะเนี่ย
โหพี่นิดแต่ตอนที่ฉันจะออกมาน่ะคนในละแวกเนี้ยเขาบอกว่าพี่นิดได้ตั้งหลายล้านไม่ใช่หรอ
นี่ยายฟ้าฉันจะพูดตรงๆเลยนะฉันได้ค่ารื้อถอนบ้านมา4 ล้านก็จริงแต่ฉันก็ต้องแบ่งให้คนในครอบครัวฉันด้วยถ้าฉันจะได้จริงๆก็คงจะไม่กี่แสนหรอกแต่ฉันก็ต้องเอาเงินก้อนเนี้ยไปให้ลูกชายฉันทำธุรกิจด้วยฉันจะเอาเงินไปให้ลูกชายแกได้ยังไง
โอ้ยพี่นิดทำไมพี่ไม่รู้จักเตือนลูกชายคนเล็กพี่ฮะว่าทำธุรกิจแบบนั้นอ่ะอัตราการเสี่ยงมันสูงนะพี่แทนที่จะไม่ให้ลูกชายฉันยืมตาบิ๊กมันเป็นคนหัวดีอัตราการเสี่ยงไม่มีแน่นอนพี่นิดพี่ไม่ขาดทุนหรอกแล้วที่สำคัญนะฉันจะให้ดอกเบี้ยพี่นิดอย่างงามเลยนะพี่
ดีนะที่ฉันไม่ได้บอกความจริงแกไป ว่าฉันเอาเงินก้อนเนี้ยไปซื้อบ้านให้ลูกสาวฉันกับลูกสะใภ้ฉันไปแล้ว ยี่ฟ้าแกทำไมถึงพูดว่าลูกชายฉันทำธุรกิจไม่ดีเท่าลูกชายของแกล่ะแกพูดแบบเนี้ยเท่ากับแกดูถูกลูกชายฉันนะ
พี่นิดฉันไม่ดูถูกพี่นะแต่พี่ก็ต้องยอมรับสิถ้าเกิดลูกเราอยากทำอะไรในฐานะที่เราเป็นแม่เราก็ต้องสนับสนุนเขาให้เต็มที่สิพี่ก็เหมือนกันกับตอนเนี้ยตาบิ๊กมันต้องการเงินฉันก็ต้องช่วยเหลือมันอยู่แล้วนี่พี่
ฉันช่วยได้ฉันก็ช่วยไปแล้วฉันก็ช่วยพอเหมาะพอควรพอสมควรที่ฉันช่วยได้และครอบครัวของฉันน่ะก็ต้องใช้เงินเยอะแกจะให้ฉันทุ่มไปที่แกคนเดียวได้ยังไงล่ะ
พี่นิดแต่มันไม่ยุติธรรมเลยนะพี่เอาแต่ช่วยเหลือลูกชายพี่แล้วทำไมยายไม้พี่ไม่ช่วยบ้างอ่ะนี่ถ้าเกิดยายไม้เขารู้ว่าพี่เอาแต่ช่วยลูกชายเขาน่ะไม้คงรู้สึกไม่ดีนะแล้วลูกชายฉันเนี่ยตกลงพี่จะช่วยไหม
ฉันก็อยากช่วยลูกชายคนเล็กของแกเหมือนกันนะแต่แกก็ต้องเข้าใจฉันด้วยตอนเนี้ยครอบครัวของฉันบริหารกันเองหมดแล้วเพราะฉันก็แก่แล้วพอฉันไปไหนฉันก็ต้องพึ่งลูกชายกับลูกสะใภ้ฉัน ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆฉันก็เลยต้องให้เขาจัดการทุกอย่างในบ้าน บ้านเนี้ยมันก็เป็นบ้านของพวกเขาแล้ว แกพูดเองไม่ใช่หรอที่ยายมายแต่งงานออกไปแล้ว ก็เหมือนเป็นครอบครัวคนอื่นไปแล้วทำไมฉันจะต้องแบ่งให้ยายมายด้วยล่ะ
แต่ยังไงยายไม้มันก็คือลูกพี่นะถึงเขาแต่งงานไปแล้วน่ะเขาก็เป็นลูกพี่
ถึงฉันจะแบ่งให้ยายมายหรือไม่แบ่งให้ยายมายมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วยล่ะยายฟ้า ฉันคิดว่าฉันทำเต็มที่เลยนะยายฟ้ายายมายอ่ะมันเข้าใจฉันดีและยายมายอ่ะมันดูแลตัวเองได้ฉันน่ะไม่ต้องห่วงอะไรยายมายแล้วล่ะ
แต่ยายไม้มันก็เคยบอกฉันนะพี่ว่าตอนนี้มันยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่อ่ะแล้วทำไมพี่ปล่อยให้ยายไม้กับตาน็อตลำบากแบบนี้ฮะ
ลูกชายคนโตของฉันก็บอกแล้วถ้าเขาทำธุรกิจสำเร็จเขาก็จะซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งให้หลานชายคนเล็กของฉันก็เท่ากับช่วยยายมายไปในตัวแล้ว
แล้วทำไมพี่ไม่ช่วยตั้งแต่ตอนนี้เลยอ่ะ
แกไม่เข้าใจหรอกยายฟ้าฉันมีคนจ่ายเงินดาวอยู่เลยและบ้านหลังเนี้ยฉันก็ยังต้องช่วยผ่อนอยู่
เอ้า แล้วทำไมตอนนั้นพี่บอกว่าลูกชายพี่เป็นคนดูแลเรื่องบ้านช่องทุกอย่างแล้วทำไมพี่ต้องช่วยเขาจ่ายด้วยฮะแบบนี้มันไม่แฟร์นะพี่นิดพี่เอาแต่ช่วยลูกชายพี่ไม่ยอมสนใจยายไมค์กับตาน็อตปล่อยให้เขาเป็นหนี้เป็นสินอยู่นั่นแหละโอ้ย
ยายฟ้าฉันไม่อยากพูดอะไรให้มันมากความแล้วถ้าสิ่งที่แกพูดมันถึงขนาดนั้นจริงๆถึงกับไม่มีที่อยู่แล้วฉันก็จะให้ยายไมายกลับมาอยู่กับฉันให้ยายไมายหย่ากับตาน็อตซะยายไมายฉันเลี้ยงได้อยู่แล้ว
ได้ถ้าพี่จะเอาแบบนั้นก็ได้เลยเอาเป็นว่าฉันไม่มีอะไรจะพูดละฉันขอตัวกลับก่อนละกัน
ไม่ลูกวันนี้ แม่ตาน็อตมาหาแม่ที่บ้านนะ เรื่องมันเป็นแบบนี้นะลูก
อะไรนะคะ นี่แม่พี่น็อตมาขอยืมเงินแม่ตั้ง2 ล้านเลยเหรอคะ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยแม่คะ แม่ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวมายจะบอกพี่น็อตให้พี่น็อตเขาไปคุยกับแม่เขา ยังไงเขาเป็นแม่ลูกกันน่ะก็คงต้องคุยกันรู้เรื่องละค่ะ แม่ไม่ต้องเครียดนะคะ รักษาสุขภาพนะคะแม่
งั้นแม่ก็สบายใจนะลูก แม่คิดว่าตาน็อตก็คงคุยกับแม่เขารู้เรื่องนะลูก
โอเคค่ะงั้นแค่นี้นะคะ
แม่ไปยืมเงินแม่ยายผมทำไมครับต้อง2 ล้าน แม่เอาความกล้ามาจากไหนเยอะแยะครับแม่ไม่อายบ้างเหรอ
แล้วแกรู้ไหมที่ฉันบากหน้าไปยืมนั้นน่ะเพราะใคร ฉันยืมไปให้บิ๊กน้องชายแกไง แกก็รู้นี่ว่าน้องชายแกมันยังไม่มีบ้านและตอนนี้อายุก็ปาไป30ละ ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะทำไมแกไม่อยากให้น้องชายแกมีอนาคตที่ดีหรือไงน็อต
ไอ้บิ๊กมันก็มีสองมือสองเท้าเหมือนกันมันทำงานหาเงินเองได้ แม่ลืมไปแล้วเหรอครับตอนนั้นเราก็แบ่งเงินไปให้มันแล้วไม่ใช่เหรอครับแต่มันใช้เงินหมดแล้วมันเป็นความผิดของผมแหละครับผมเห็นแต่แม่ช่วยเหลือมันตลอดเลยผมเริ่มสงสัยแล้วว่าผมใช่ลูกแท้ๆของแม่หรือเปล่า
ทำไมแกพูดแบบเนี้ย แม่ไม่เคยลำเอียงอะไรเลยนะ ถ้าเกิดว่าแม่ลำเอียงก่อนหน้าเนี้ยแม่จะซื้อบ้านให้แกทำไม
นี่แม่ แม่กล้าพูดออกมาได้ยังไงครับเงิน2 ล้านตอนนั้นน่ะมันเป็นเงินของคุณตา คุณตามีเงินเก็บอยู่10 ล้านให้ผม2 ล้านให้น้อง2 ล้านและที่เหลือแม่เป็นคนเก็บไว้เองไม่ใช่เหรอครับ ทำไมแม่ไม่เอาเงินที่เหลือไปดาวบ้านให้บิ๊กล่ะครับ จะเอาหลังเล็กหลังใหญ่ก็ได้แล้วแต่น้องมันเลย หรือว่าแม่เอาเงินไปให้มันหมดแล้ว ถ้าให้ผมเดาเนี่ย แม่คงเอาเงินทั้งหมดไปให้มันแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้แม่ถึงไม่มีเงินเลยคิดจะไปยืมเงินแม่ยายผมต้องเยอะแยะขนาดนั้น
นี่น็อตแกยังเป็นลูกแท้ๆของฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมเงินของฉันฉันจะยกให้ใครมันก็เรื่องของฉันปะแล้วอีกอย่างตาบิ๊กมันเป็นคนฉลาดในเมื่อมันอยากทำธุรกิจฉันก็ต้องสนับสนุนมันเต็มที่อยู่แล้ว เพราะยังไงซะฉันก็มีความเชื่อว่าตาบิ๊กจะต้องประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ตาบิ๊กไม่เหมือนแก แกมันไม่ได้เรื่องไงแกมันคนใจร้ายใจดำกับครอบครัวไงน็อต
แม่ครับการที่แม่พูดออกมาแบบนี้เท่ากับว่าแม่ลำเอียงชัดๆเลยนะครับ ผมอ่ะใช่ลูกแท้ๆของแม่หรือเปล่าทำไมแม่ไม่เคยเห็นผมอยู่ในสายตาแม่เลย
ทำไมแกพูดแบบเนี้ยแม่ไม่เคยคิดลำเอียงอะไรเลยนะ
ไม่ลำเอียงเหรอแม่ และทำไมตอนนั้นแม่ถึงไปขอยืมเงินจากแม่ยายผมตั้ง2 ล้านเลยครับ หรือว่าแม่คิดยืมแล้วไม่คืน
อะไร ฉันบอกตอนไหนว่าฉันจะไม่คืนอ่ะรอให้น้องชายแกมันหาได้เมื่อไหร่เดี๋ยวฉันก็คืนเองนั่นแหละ แล้วอีกอย่างนะเมียแกมันก็เป็นลูกสาวเขา ถ้าเกิดว่าเขารักลูกสาวเขาจริงอ่ะการที่เอาเงินมาให้ลูกสาวลูกเขยใช้มันจะเป็นอะไร
ผมว่าแม่คิดมาล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับ เลยเอาชื่อเมียผมเนี่ยไปยืมเงิน แล้วพอแม่ไม่คืนน่ะแม่ก็จะทำให้เมียของผมขายหน้าใช่ไหม แม่คิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง
แกเห็นฉันเป็นคนนอกหรือไงฮะ ใช่ ฉันไปยืมเงินมันแต่แม่ยายแกน่ะมันก็ไม่ธรรมดาหรอกยังไงซะมันก็คงไม่ยอมให้ฉันยืมเงินมันได้ง่ายหรอก ไม่รู้นะ มันเลือกเองถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมให้ฉันยืมเงินง่ายๆแล้วก็ ฉันก็จะทำให้ลูกสาวมันอยู่ที่นี่ง่ายๆไม่ได้เหมือนกันแกรีบเปลี่ยนชื่อบ้านแกเป็นบ้านไอ้บิ๊กเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วแกก็พาเมียแกไปเช่าบ้านอยู่ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าแม่ยายแกจะทนได้ไหมที่ลูกสาวไม่มีบ้านเป็นของตัวเองอะ ถ้าเกิดมันทนไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะซื้อบ้านให้แกกับยายมายอยู่ไงทีนี้แหละแกกับตาบิ๊กก็จะมีบ้านทั้งสองคนวิธีเนี้ยมันดีที่สุดแล้วน็อต
แม่เป็นอะไร ทำไมแม่ทำแบบนี้ แม่บ้าไปแล้วหรือเปล่า บ้านหลังเนี้ยมันเป็นของผมผมซื้อของผมเองส่วนเงินดาวอ่ะมันก็เป็นของคุณตาค่าผ่อนบ้านอ่ะมันก็เป็นของผมกับไม้ที่จ่ายกัน รู้ไหมแม่ ผมกับไม้อ่ะต้องทำงานหนักขนาดไหนเพื่อซื้อบ้านหลังนี้เราทุกคนเนี่ยต้องประหยัด แม้กระทั่งเสื้อผ้าใหม่ๆอ่ะพวกเรายังแทบไม่ซื้อกันเลยการที่แม่จะมายกบ้านหลังนี้ให้คนอื่นน่ะผมว่ามันไม่แฟร์เลยนะครับ
แต่สิ่งที่แม่ทำอ่ะมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะ ยังไงถ้าบ้านหลังนั้นมันก็ตกเป็นของครอบครัวเราอยู่แล้วแล้วอีกอย่างอ่ะตาบิ๊กมันไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยนะน็อต
แม่พูดอะไรของแม่เนี่ยถ้าแม่ยังพูดแบบนี้อยู่อ่ะ บ้านหลังนี้ผมจะไม่ยกให้ใครทั้งนั้นบ้านหลังนี้มันเป็นของผมกับเมียของผมพวกเราเป็นคนจ่าย และไอ้บิ๊กอ่ะมันก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้
ฉันเป็นแม่แกนะทำไมแกพูดแบบเนี้ยฉันอุตส่าห์เลี้ยงแกมาด้วยความลำบากยากเข็ญทำไมแกพูดกับฉันแบบนี้
แม่ครับแม่ไม่ต้องพูดแล้ว ผมว่าผมพูดชัดเจนแล้วนะครับถ้าแม่ยังคิดจะเอาบ้านหลังนี้ไปให้คนอื่นเราไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป ผมจะดูแลครอบครัวผมให้ดีที่สุด แม่ออกไปจากบ้านผมนะครับออกไปเดี๋ยวนี้เลย ผมไม่มีแม่ลำเอียงที่รักแต่น้องชายแบบนี้และถ้าผมกลับมายังเห็นแม่อยู่ที่บ้านของผม ผมจะแจ้งความข้อหาบุกรุก
ไอ้น็อตน็อตน็อตไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้ลูกบ้าเอ้ย ทำไงทีเนี้ยโถ่ย จะหาเงินที่ไหนให้บิ๊กวะเนี่ยไอ้
จงใช้ความฉลาดให้ถูกทาง ไม่ใช่ไปขอคนอื่นกิน